หนึ่งไทยต้อนรับต่างชาติ เก้า ล้านกว่าคน แต่ถ้าอัตราอย่างนี้อีก สาม ไตรมาสข้างหน้า ยังเก่งไม่เกิน สามสิบเจ็ด ล้าน ไม่น่าเข้าเป้าฟื้นตัวได้ สี่สิบ ล้านคนในปีนี้ต้องช้าต่อไปอีก และนั่นหมายความว่าตอนนี้เหตุแผ่นดินไหวกำลังสะเทือนให้ตัวเลขการท่องเที่ยวของไทยนั้นฟื้นตัวได้ช้ากว่าเดิม โดยเฉพาะสงกรานต์วงการโรงแรมบอกแล้วครับว่าปีนี้ไม่คึกคักเหมือน สอง ปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่มันดาเลย์ของเมียนมานะครับส่งตรงมาถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะกำลังส่งผลให้กับบรรดาทัวร์กลุ่มทัวร์หรือคนที่เดินทางแบบ เอฟ ไอ ที นักท่องเที่ยวที่มาแบบตัวคนเดียวมาสองคนหรือมาไม่เกินสามหรือครอบครัวไม่เกินสี่แล้วมาเองไปเองแพลนเองนี่นะครับจะได้รับผลกระทบชะลอนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายกสมาคมโรงแรมไทย ที เอช เอ ก็คือคุณเทียนประสิทธิ์ชัยภัทรานันท์นะครับคือคุณเทียนประสิทธิ์แกบอกอย่างนี้นะครับพอทันทีที่เกิดเหตุ ยี่สิบแปด มีนาคมปั๊บเนี่ยนะแกส่งผลสำรวจไปเลยให้กับบรรดาโรงแรมที่เป็นสมาชิกในสมาคมโรงแรมไทยนะครับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าผลของการตอบรับกลับมาในเบื้องต้นเนี่ยสมาชิกโรงแรมเนี่ยเขาก็ส่งผลตรงนั้นกลับมานะครับและผลที่ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ คือบอกว่าอย่างนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่ลงทะเบียนเนี่ยนะฮะแจ้งเช็คเอาท์ทันทีเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแจ้งเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่พักทันทีหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมในแผ่นดินไหวในกรุงเทพเนี่ยนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ได้รับการสั่นไหวต่อมาเนี่ยนะฮะและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในในฐานะนายกสมาคมโรงแรมไทยยังบอกเลยนะครับว่าผลกระทบระยะสั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยโดยเฉพาะยิ่งความไม่ปลอดภัยซึ่งมาจากสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับทีนี้คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะฮะนี่เขาคิดต่อเลยนะฮะว่าต่างชาติจะเดินทางเข้าไทยจะหายไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาไหนรู้ไหม ในช่วงสองสัปดาห์นี้เป็นต้นไป ตอนนี้เราเข้าเดือนอะไรแล้วครับ สองเมษายนสองสัปดาห์นี้กำลังจะถึงอะไรครับ สงกรานต์ถูกไหมฮะเป็นวันหยุดปีใหม่ไทยเป็นเทศกาลที่บอกว่าดังไปทั่วโลกกับ Water Festival นะฮะดังนั้นถ้าหากว่านายกสมาคมของโรงแรมไทยออกมาบอกขนาดนี้นั่นก็แสดงว่าสะเทือนกระทบกับสงกรานต์นะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่างชาติจะหดหายไปในสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับด้วยเหตุผลชัดฮะมาจากความสูญเสียความมั่นใจรู้สึกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางมาและอาจจะเป็น after shock ทางอารมณ์และความมั่นใจที่เรียกว่า sentiment after shock หรือ after shock ที่เกิดขึ้นจากความไม่มั่นอกมั่นใจนะฮะในการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับจากเหตุของแผ่นดินไหว เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่เมียนมาโดยเฉพาะที่เมืองมันดาเลย์และก็กระทบมาถึงประเทศไทยกันนะครับและนอกจากนี้แล้วสิ่งที่มันสูญเสียความมั่นใจมากกว่านั้นก็คือสภาพของตึกสตงที่พังถล่มลงมาอย่างราบคาบและสิ้นเชิงกลายเป็นซากปรักหักพัง และจนถึงนาทีนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นตึกเดียวในในประเทศไทยด้วยซ้ำที่รับผลกระทบที่พังทลายลงมานั่นไอ้ภาพตรงนี้มันก็อยู่ในภาพจำของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศอยู่นะครับดังนั้นเองนี่นะครับคุณเทียนประสิทธิ์ชัยภัทรานันท์ก็ยังบอกเลยว่าการจองห้องพักล่วงหน้านะในเทศกาลสงกรานต์ของไทยนั้นในปีนี้ด้วยนะครับไม่ดีอย่างที่เคยเป็นเมื่อเทียบกับสองปีที่ผ่านมาในเทศกาลเดียวกันโอ้โห อย่างนี้น่ากลัวเลยฮะ อย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นประเด็นสำหรับบรรดานักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยอย่างค่อนข้างจะมากเลยนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า ต่างชาติเข้าประเทศไทยถึงสี่สิบล้านคนเนี่ยนะครับ จะฟื้นตัวในปี หกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบส่ง หกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบครับ นะส่งมาเลยนะครับถ้าใครคิดว่าปีหกสิบเก้าพิมพ์หกสิบเก้าฮะตอนนี้เราอยู่ปีหกสิบแปดนะครับแล้วเดิมเขาคาดการณ์ว่าปีหกสิบเก้าเนี่ยการท่องเที่ยวของบ้านเราโดยเฉพาะต่างชาติจะฟื้นแตะสี่สิบล้านคนเหมือนก่อนโควิด สิบเก้า ถามท่านผู้ชมนะครับว่าจากสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับกับแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพและแม้แต่ตึกสตงพังทลายถล่มลงมากลายเป็นภาพจำที่กระทบอารมณ์ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่าต่างชาติจะเข้าไทยครบสี่สิบล้านคนเนี่ยจะเกิดขึ้นในปีหกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบถ้าใครคิดว่าหกสิบเก้าพิมพ์หกสิบเก้าถ้าใครคิดว่าเจ็ดสิบพิมพ์เจ็ดสิบแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ตรงนี้เองหลังจากได้รับการเปิดเผยจากผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการของโรงแรมแล้วเนี่ยนะครับบอกว่ายอดจองสงกรานต์ไทยปีนี้ไม่ดีเหมือนอย่างสองปีที่แล้วแน่และที่สำคัญคือมันเป็นความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะรับรู้เนื่องจากว่าอะไรครับคือเหตุที่มันเกิดและกระทบและหนักและเป็นภาพจำของตึกสตงเนี่ยอยู่ในไหนกรุงเทพมหานคร ซึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปตอนต้นไลฟ์ของวันนี้คืออะไรฮะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่เป็น tourist destination ระดับโลกได้สารพัดอันดับการจัดอันดับรางวัลอะไรก็แล้วแต่เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกเฉพาะกรุงเทพมหานครก็อยู่ในอันดับต้นๆของโลก และบังเอิญว่าเหตุมันเกิดขึ้นที่กรุงเทพด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือว่าแอตต้าคืออดิตชัยรัตนานนท์เนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยังไม่ได้จองนะฮะคือหมายความว่าเออเขาคิดแหละเขาวางแผนแหละแต่ยังไม่ได้จองเสียตังค์เนี่ยนะครับที่จะมาประเทศไทยเนี่ยกลุ่มนี้ตัดสินใจยกเลิกการวางแผนท่องเที่ยวมาไทยเลยโดยเฉพาะในสองสัปดาห์ข้างหน้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการให้มุมมองจากเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวแอตต้าและก็นายกสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยนะครับก็พอจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าสงกรานต์ในช่วงอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าโดยเฉพาะชาวต่างชาติอาจจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาคึกคักกันนะครับและจริงๆตรงนี้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะฮะก็จะไปเติมเต็มโทษนะไม่เติมเต็มฮะมันจะไปซ้ำเติมไอ้จุดที่เขาห่วงและกลัวอยู่แล้วด้วยที่ว่าจีนจะลดมาไทยปีนี้ค่อนข้างจะมากและขนาดผ่านไปสองเดือนแรกนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยต่ำสุดในรอบสิบห้าเดือนซึ่งเราเคยทำรายงานคลิปไปก่อนหน้านั้นนั่นคือมกราคมกุมภานะฮะแล้วพอมาเจอเหตุการณ์ของตึกสตงถล่มและแผ่นดินไหวมาถึงตรงนี้อีกต่างหากเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะกลายเป็นปัจจัยเรื่องของความไม่มั่นใจในสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติ ก็จะซ้ำเติมนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกนะครับนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้ต้องไม่รู้จะฟื้นกันยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องพยายามชี้แจงเหตุการณ์ที่ถูกต้องชัดเจนนะครับในการที่จะพยายามฟื้นฟูตรงนี้ให้เกิดขึ้นถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดว่า ต่างชาติเข้าไทยฟื้นถึงสี่สิบล้านคนเนี่ยนะคิดว่าปีหกสิบเก้าหรือปีเจ็ดสิบถ้าใครคิดว่าหกสิบเก้าพิมพ์หกสิบเก้าถ้าใครคิดว่าปีเจ็ดสิบพิมพ์เจ็ดสิบกันเลยนะครับ